แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับรองจ่าฝูงบุกไปเยือนฟูแล่มนะครับผม โดยที่ในเกมนี้ไปทางฝั่งเจ้าบ้านฟูแล่มก่อน เจ้าบ้านฟูแล่มเนี่ยผู้รักษาประตูนี้ใช้แบเลโนเซนเตอร์แบ็ก2คนจะเป็นทอซินอาราลาบิโอแล้วก็จิมลีมครับแบ็กซ้ายแอนโทนีโรบินสันแบ็กขวาเคนนี่เตเต้กองกลางเนี่ยเป็นแฮร์ริสันลีดกับเจาปริญญากองกลางตัวรุกอันเดรสเปเรล่าปีกขวาแฮร์รี่วิลสันปีกซ้ายบ๊อบบี้ลีดแล้วก็กองหน้าคาร์ลอสเวเซนซิอุสนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ผู้รักษาประตูเอเดสันมาลาเลส เซนเตอร์แบ็กเนี่ยมีมานูเอลอาคันจีรูเบนดีอาร์ตนะครับผมจอห์นสโตนไควอลเกอร์ครับ ส่วนกองกลางก็มีโรดี้คายกุนโดกันครับแนวรุกก็จะเป็นแจ็คกีรีสจูเลียนอาบอเลสเออร์ลิงฮาเลนแล้วก็ริยาดมาเลสนะครับวันนี้เริ่มเกมมาก็ตามฟอร์มแมนซิตี้ก็บุกใส่ฟูแล่มจน แล้วก็นาทีที่2เลยแมนซิตี้เข้ามาได้ลูกจุดโทษนะครับลูกนี้เป็นทางฝั่งอัลวาเรสโดนทำฟาวล์ในเขตโทษนะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินก็เป่าให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เป็นจุดโทษนะครับแล้วก็คนที่ยิงก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับยิงเข้าไป ลูกนี้ก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงจุดโทษเข้าไปนะครับทำให้แมนซิตี้ขึ้นนำตั้งแต่แรกๆเลย1-0แมนซิตี้ก็เหมือนจะสบายตอนแรกแต่ว่ามันก็เป็นทางฝั่งอยู่ดีนาทีที่15ฟูแล่มก็ได้ประตูตีเสมอนะครับลูกนี้เป็นลูกโยนยาวมาแล้วบอลมันมาตกเข้าทางคาร์ลอสเวนิซิอุสยิงเข้าไปครับเป็นลูกตีเสมอให้ฟูแล่มตีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้1-1ซะงั้นหลังจากโดนตีเสมอแมนซิตี้ก็พยายามจะบุกเอาประตูขึ้นนำนะครับแล้วมันก็นาทีที่26เป็นฮาแลนด์กระดกบอลมาให้กีริสพักบอลตรงฝั่งซ้ายแล้วก็ปั่นโค้งเข้าไปแต่ลูกนี้บอลมันไปชนเสาแล้วก็ออกไปนะครับน่าเสียดายลูกนี้ต้องชมอัลวาเรสนะครับที่โหม่งบอลชมมาให้ฮาแลนด์ก่อนที่กระดกไปให้กีริสแต่กีริสก็ยิงไปแล้วมันโดนเรโน่ปัดก็ไปชนเสานะครับน่าเสียดายลูกนี้น่าเสียดายหลังจากแมนซิตี้ยิงไม่ได้ลูกเมื่อกี้มันก็บุกบุกบุกอยู่นั่นแหละจนนาทีที่36ก็สำเร็จอัลวาเรสพาบอลขึ้นมาอยู่หน้าหัวกะโหลกแล้วก็ยิงไกลแล้วก็บอลมันก็โค้งลอยข้ามแบนเรโน่เข้าไปเลยสวยมากลูกนี้คือ มันก็หมดสิทธิ์รับเลยนะสำหรับเรโน่นะครับ ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำอีกครั้ง2-1ถ้าถามว่าสวยตรงไหนก็คือมันเป็นบอลที่รับแล้วก็เหมือนปั่นโค้งแล้วมันจังหวะเหมือนตำแหน่งที่ยิงฟรีคิกเลยแหละ แต่ลูกนี้เป็นลูกที่ตั้งบอลเล่นเองนะครับ แล้วก็แมนซิตี้ก็ครองเกมตามสไตล์เคาะบอลเล่นอยู่ในฝั่งตัวเองบ้างฝั่งฟูแล่มบ้างฟูแล่มก็ไม่เจอบอลเลยแล้วก็จบครึ่งแรกไป 2-1 หลังจากเริ่มครึ่งหลังก็เป็นแมนซิตี้เหมือนเดิมหนังเหมือนเดิม แล้วก็แมนซิตี้ก็ได้ลุ้นประตูที่3นะครับเป็นกีริสได้บอลลูกนี้นาทีที่48กีริสได้บอลทางฝั่งซ้ายแล้วก็จ่ายเข้ามาให้ฮาเลนยิงแต่ก็ต้องชมแบนเรโน่นะที่ปฏิกิริยาก็ยังดีอยู่แล้วก็ปัดออกไปได้ต้องบอกว่าคือแมนซิตี้เนี่ยไม่ประมาทเลยบุกใส่ฟูแล่มเหมือนเดียวนาทีที่51ก็เป็นทางฝั่งอัลวาเรสมีโอกาสยิงแต่ก็เป็นแบนเรโน่อีกนะครับที่โชว์ super save ปัดบอลออกไปแมนซิตี้ก็ไม่ลดละความพยายามคือถ้าได้ลูกสามมันจะเล่นสบายไงนาทีที่61ก็เป็นฮาเลนพาบอลเลี้ยงหลุดขึ้นมาแต่ ลูกนี้มันก็โดนทางทอซินสกัดออกไปได้ก่อนนะ ฟูแล่มก็มีโอกาสยิงตีเสมอบ้างนาทีที่ 73 นะครับเป็นทางฝั่ง ดิโคโดวาลีดนะครับได้บอลแล้วก็จับบอลลูกนี้ยิงไกลแต่บอลมันก็ ออกไปไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะ หลังจากนั้นแมนซิตี้ก็ครองเกมแต่ก็ยิงเพิ่มไม่ได้ก็จบเกมไปในสกอร์นี้2-1แล้วก็ทำให้จบเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ก็เก็บแต้มเพิ่มไปได้อีกนะครับแมนซิตี้เก็บเพิ่มอีก3แต้มเป็น76แต้มแล้วก็ขึ้นไปแซงอาร์เซนอลแล้วในตอนนี้เพราะว่าอาร์เซนอลยังไม่ได้แข่งในสัปดาห์นี้นะครับจะมีแข่งนัดกลางสัปดาห์แต่ถึงอย่างนั้นแมนซิตี้ก็ยังแข่งน้อยกว่าอาร์เซนอลอยู่เหมือนเดิมแล้วคือ แมนซิตี้มี76อาร์เซนอลมี75แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง32อาร์เซนอลแข่ง33นะครับ ไม่น่าเลยเสียดายแทนอาร์เซนอลจริงๆ